กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผม PONDSAHARAT ผมมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาไปบุกบ้านฟิตเนสไอดอลนะครับผมในวงการฟิตเนสนะครับไม่มีใครไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้ก็ ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับหลายๆคนนะครับจะเห็นเขาในออกกำลังกายนะครับผมไลฟ์สไตล์ต่างๆที่เกี่ยวกับออกกำลังกายนะครับแต่วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนไปนะครับจะไปบุกกันนะครับว่าที่บ้านเขามีอะไรบ้างนะครับผมเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างนะครับไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเรียกกันนะครับผมว่าใช่ใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอาหลังนู้นครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fari in Wonderland
โอ้ย ยึดช่องกูอีกแล้ว โอเคครับ
ค่ะ
ยังยังยัง กำลัง
ตั้งแต่เด็ก ชอบเลี้ยงสัตว์ที่ตัวแรกจะเป็นหมา แต่ว่าเออจะเริ่มจากหมาอยู่แล้ว
อืม
แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเลี้ยงไม่ได้ อืมแล้วก็แล้วก็พอแอบพ่อเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ชอบหมามาตลอด เป็นทาสแบบเป็นทาสหมา ตั้งแต่เลี้ยงเก็บแมวจรมาเลี้ยง พอเก็บแมวจรมาเลี้ยงแล้วมันก็มีแบบ อยากอยากช่วยแมวจรตัวอื่นๆก็จะ
อืม
ก็ก็ก็เป็นแบบเลี้ยงรอบๆบ้านอย่างเงี้ยรอบๆบ้านที่นี่ก็มีประมาณแปดตัว แล้วก็ในบ้านอีกสามตัว แล้วก็พอมันพอเรามันมีบริเวณบ้านเราก็อยากจะสรรหา นกเนี่ยก็เพิ่งมารู้มารู้สึกชอบว่าตอนที่แบบแฟนเลี้ยง
เดี๋ยวเรามาดู
ให้จังหวะเขาด้วย
สัตว์แต่ละตัวของ เออ
<laughs> เราจะมาดูสัตว์แต่ละตัวของ
พี่ฟาริกันนะครับผมอ่านะครับผม
อ่า อะไรแล้ว
อ่านี่คือบรรดาสัตว์ของ พี่ฟารินะครับอ่านะครับผม
อืม
นี่จะเป็นชื่อ
เช
เชนะครับนี่คือ
ซี
ซีแล้วก็
เจ้า
พี่ชินนะครับผมแล้วก็น้องโบลี่
มอลลี่
โบลี่นะครับ
มอลลี่ก็เป็นนกอายุหกปีแล้วค่ะ
โอ้โห พี่ชินนี้
สิบห้า
สิบห้าปีแล้ว มีเออเขาเรียกเทคนิคการเลี้ยงไหมแบบเลี้ยงไงให้ให้ได้อายุเยอะขนาดนี้
น่าจะเพราะว่าต้องชินเนี่ยเขาไม่เคยกินขนมหมาหรือว่าอาหารอื่นๆเลยยกเว้นอาหารเม็ดแล้วก็พาเขาออกกำลังกายหมายถึงว่า
อืม
เดินตอนเช้าตอนเย็นทุกวัน
อืม
ใช่ ตลอดเลยนะทุกวันสิบห้าปีเนี่ยไม่ต่อให้ไปฝากไว้กับใครอ่ะก็ต้องให้เขาแบบพาไปเดินออกกำลังกาย
อ๋อ
เพื่อนเขาตายไปหมดทุกตัวแล้ว
ใช่เพราะส่วนมากหมาพวกนี้เขาจะแบบมีโรคหรือว่าอะไรซะก่อน
ใช่ใช่อันนี้เขาไม่มีเขาเพิ่งมามีนี่แหละเพราะว่าเพิ่งพาไปหาหมอปุ๊บเป็นเลย
อืม ใช่ นะครับผม อันนี้พี่ซีก็เป็น
เจอ แมวจร
แมวจรนะครับผมแล้วตอนนี้แบบกลายเป็น แมวอ้วนไปแล้ว
ใครอ้วนไม่มีหรอก
<laughs> นี่นะครับชื่อน้องเชนะครับเขาเป็น
เช
เช
เชชอชอเชชอ
ชอเช
ชอเช ชอเชอ
ชอ อ่านะครับ
เช
เขาเป็นแมวพันธุ์เบงกอลนะครับ
อันนี้เป็นลูกรักลูกรักเลย
อ่า ครับนี่จะเป็นห้องแมวของพี่ฟารินะครับสำหรับแมวเลยนี่ห้องเลย
ใช่ อาจจะบอกโอจะบอกว่าเนี่ยค่ะมีกล่อง
เออ
เฮ้ย แต่ชอบนะเมื่อกี้ มองตามกูทำไม
อ่ะโอเคครับนี่จะเป็นห้องแมวของพี่ฟารินะครับผม
ใช่
เป็นอาณาจักรแมว
ห้องนี้ ทำก่อนที่บ้านจะทำเสร็จอีก
อืม
แบบทำก่อนเลยห้องแมว
นี่คือสวรรค์ของคนรักแมวเลยนะแบบมีห้องให้แมวนี้
ใช่ แต่กล่องพวกนี้เนี่ยก็งบหมื่นหนึ่ง กล่องกล่อง
ไม่แพงนะ
ไม่แพงนะอันเนี้ยรวมรวมนี้ด้วยนะตรงนี้แล้วก็กล่องทั้งหมดเนี่ย
อันนี้คือ
มานั่งรอ
อ๋อ
ห้องห้องแมวลูกห้องแมวของหนูทั้งหลังเลย
มาครับผมมา โอ้ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ ผมต้องพูดเรื่องไงวะพี่
ก็มันก็ต้อง ก็
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ฟางมากๆนะครับ
ที่ให้เข้ามาบ้าน
อ่าเข้าให้มาเปิดอาณาจักรสัตว์ของอ่า
เออ อ่า อ่า
ไม่สำหรับสำหรับวันนี้ ขอบคุณพี่ฟางมากเลยนะครับ
แมวบอกเปิดบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องปอนมากที่
เดี๋ยว
บทมึง มึงต้องพูดไง
ก็สำหรับวันนี้นะผมสนุกมากเลยครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมมาดูคลิปหน้ากันว่าผมจะพาไปที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ